Good morning ทุกคนวันนี้กำลังจะไปกิน
Bun tit,
<laughs>
something like that. It's
สักอย่างมันจะเป็นแบบ
vermicelli noodle with pork and stuff like that. Very
เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยังไง
cool.
โอเค โอเค that's good. <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ spring roll แล้วก็จะเป็นเหมือนหมูปิ้งอ่ะ คล้ายๆหมูปิ้งหรือแหนมเนืองอะไรสักอย่าง แล้วก็จะเป็นหมูชิ้นนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะมีแครอท มีต้นหอม แล้วก็เป็นเส้นขนมจีนนะคะ แล้วเขาก็จะมีผักมาให้แบบนี้ อร่อยมาก ดูข้างใน อร่อยมากเลยอ่ะ อันเนี้ย ทุกคนเมื่อกี้เราเพิ่งใส่อันนี้นะ พริกแล้วก็ใส่ซอสเพิ่มอีกช้อนหนึ่ง อร่อยมาก แต่ว่าเผ็ดเลย เอออืมใช่กินขนมจีนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีแบบหมูอะไรเงี้ย อร่อย เพิ่งสังเกต ร้านนี้เขาเอามอไซค์ขับเข้ามาจอดข้างในร้านเลย แบบขับเข้ามา โต๊ะอยู่นี้ มอไซค์อยู่นี้ ก็คือ หน้าร้านก็คือขับมอไซค์มาจอดได้เลย แปลกอะ
อร่อยมาก
ตอนนี้นะคะ เราก็เดินมาถึงร้านบั่นหมี่เชาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าราคาเป็นไงและรสชาติเป็นยังไงนะคะ อันนี้ค่ะก็ได้อาหารมาแล้วนะคะ แล้วก็นี่กาแฟค่ะ กาแฟเวียดนามนะคะทุกคน I wanna try this one.
<laughs> You're not gonna like it.
อ่ะ Oh, this one อร่อย
Yeah.
Yeah อร่อยมากเลย มันรสชาติเหมือนแบบนมช็อกโกแลตอะนี่นะคะ ขนมปัง ขนมปังแล้วก็มีคล้ายๆกับไข่กระทะอย่างนี้นะคะ อร่อยมากทุกคน เมื่อกี้นะคะ เราจ่ายไปทั้งหมด หกหมื่นเจ็ดพัน ดองนะคะ ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ถือว่าถูกมาก บันหมี่เชาหนึ่ง กาแฟหนึ่งนะคะ ถือว่าโอเคเลยราคา ไม่แย่ไม่แพง แล้วก็อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ ถ้าใครมาเวียดนามนะคะ ก็มาลองกันได้ร้านนี้อร่อย เดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปกินอะไรกันต่อนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ที่สองนะคะ ชื่อว่าบันเสี่ยวนะคะ ไปดูกันว่ามันเป็นยังไงคล้ายๆกับไข่อะไข่แบบไข่ห่อห่อไข่เออประมาณนั้น ชาที่นี่เขาอร่อยมากเลยนะทุกคน อย่างเงี้ย ไอซ์ทีแก้วละสิบบาท Are you excited, Liam?
Of course. I haven't had this in so long. Actually, the last one I had was in Canada and it was disappointing. So I'm excited to eat a really good one. And uh, yeah, it looks it looks massive though. We just ate and we're eating again, so hopefully we finish it.
อือหือ Good.
Mm-hmm.
อืมมาค่ะ เราจะมาลองกินนะคะคำแรก อืมรสชาติคล้ายๆแต่แป้งเขากรอบมากยอมรับเลยแป้งคือกรอบแบบกรอบแบบไม่มีนุ่มในอ่ะ คือกรอบเลยอ่ะ อันนี้อร่อยมาก เมื่อกี้นะคะ ก็หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันดองนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงร้านเฝอแล้วนะคะ ร้านอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวจะไปลองดูว่าเฝอที่นี่รสชาติเป็นยังไงนะคะ
Just about. It's good.
มาค่ะ เราจะมาลองเฝอแรกที่เวียดนามนะคะ เดี๋ยวมาลองน้ำซุปกันก่อน อืม อร่อยนะ เฝอมันก็คือก๋วยเตี๋ยวใช่ปะเลิศนะ อร่อย อร่อยเลย มาเราจะมาลองกินเส้นกันนะคะทุกคน เส้นเขาจะคล้ายๆเส้นเล็กประมาณประมาณนั้นนะคะ แต่มันจะนุ่มกว่า ก็รสชาติแบบก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละค่ะ ก็คือก๋วยเตี๋ยว จบทริปที่เวียดนามนะคะ ก็เดี๋ยวเราติดตามชมกันว่าคลิปต่อไปเราจะไปไหนเราไปทำอะไรนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวพาไปกินอาหารอร่อยๆกับแฟนเรานะคะ บาย